ถ้าอยากเป็นผู้หญิงเลอค่า ก็อย่าหยุดสวยนะคะ แม้เราจะอายุมาก ก็อย่าหยุดทำ10ข้อนี้นะคะ 1. อย่าหยุดที่จะหาเงินเอง จงมีประตูมากกว่า1บานให้เงินเข้ามา เพราะว่าถ้าบานหนึ่งปิดไป บานอื่นๆก็ยังเปิดอยู่ ชีวิตที่สามารถพึ่งตนเองได้ จะรู้สึกว่าตัวเองมีค่ามากจริงๆ 2. อย่าหยุดที่จะรักตัวเอง เพราะว่าถ้าเราไม่รักตัวเอง แล้วใครจะมารัก เมื่อเรารักตัวเอง เราก็จะใส่ใจตัวเองในทุกๆเรื่อง และผลของการใส่ใจตัวเองก็จะทำให้เราดูดีในทุกช่วงเวลา 3. อย่าหยุดที่จะทำงานเพื่อมาเป็นแม่บ้านตามคำขอของสามี อย่าเชื่อสามีมากเกินไปนะคะ เพราะชีวิตของเราจะดูไร้ค่าไปเรื่อยๆ กว่าจะรู้ตัวอีกที มันก็สายเกินไปแล้วนะคะ 4. อย่าหยุดที่จะสวย จงสวยงามตามวัยของเรานะคะ ใส่ใจตัวเองให้มาก อย่าปล่อยตัวให้โทรมจนกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านนะคะ 5. อย่าหยุดกตัญญู คนที่สำเร็จในชีวิตส่วนมากจะเป็นคนกตัญญูรู้คุณนะคะ และคนที่กตัญญูนี่แหละมักจะประสบความสำเร็จเสมอนะคะ 6. อย่าหยุดคบเพื่อนดีๆ โดยเฉพาะเพื่อนเก่าๆที่ดีๆ จงหาเวลาไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนบ้าง พูดคุยระลึกถึงความหลังกัน เพราะว่าจะทำให้เราไม่พลาดความประทับใจและความสุขเก่าๆกันไปนะคะ 7. อย่าหยุดฉลาด จงอ่านเขียนเรียนรู้อยู่เสมอนะคะ เพราะว่าโลกในทุกวันนี้มันไปเร็ว ความรู้มันจะทำให้เรามีโอกาสที่ดีๆขึ้นนะคะ 8. อย่าหยุดออมนะคะ ไม่ว่าจะออมด้วยวิธีใด ก็จงรู้จักการออม จงรีบออมตั้งแต่เนิ่นๆ อย่ารอแต่พึ่งคนอื่น อย่าลืมว่าเขาก็มีภาระของเขาเหมือนกันทุกคนนะคะ 9. อย่าหยุดสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ เพราะว่าจะทำให้เรามีจิตใจผ่องใสเบิกบาน และผลบุญนี่แหละค่ะจะส่งให้เรามีความสุขนะคะ 10. อย่าหยุดที่จะท่องโลกกว้างนะคะ เพราะการที่เราโบยบินออกจากรังไปสู่โลกกว้างนั้น จะทำให้เรามีประสบการณ์ใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ จากการได้เดินทาง และได้พบเห็นเสมือนการเติมพลังให้กับชีวิตเราไปในตัวนะคะ เป็นผู้หญิงเลอค่าก็อย่าหยุดทำ10ข้อนี้นะคะ